สวัสดีค่ะนี่ก็คือช่อง Wènwěr
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของ Jeffsatur
เออ
เอ่อคนที่เพื่อนเราชอบมากๆเพื่อนไม่รู้หรอกว่าเราจะทำ
ก็คือเพื่อน อ่าก็คืออันนี้คือเขาเป็นนักร้องตั้งตั้งนานแล้วถูกว่าก่อนที่จะกลับมาเล่นคินพอร์ตอะใช่เขาอยู่ไอเอสตรงนั้นใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เขา ใช่ Demo Pro Demo Project อะตอนรุ่นฟ้าสลิกา
อ่ะ
ฟ้าสลิกาเออนั่นแหละเขาอยู่ในนั้นแหละ
กำลังคิดอยู่ว่าอยู่ใน demo หรออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกฉันก็ไม่รู้จนเพื่อนแบบเธอเขาอยู่ใน
รู้
demo แล้วเพื่อนก็ส่งปุ๊บแบบส่งลิงก์ไอส่งลิงก์มาอะไรเงี้ยแล้วฉันก็แบบเอ้าเอ้า
คือฉันน่ะคิดถึงอีกคนหนึ่งที่ชื่อเจฟอะ
คือแบบเคยฟังเพลง คนนั้นแหละ
ที่ไอ้นี่แต่ว่าตอนฉันไม่รู้ว่าคนนั้นอะเขาอยู่ใน Demo Project ด้วยหรอ
ไม่รู้เจฟไหนแต่อันนี้คือเจฟที่อยู่ใน Demo Project อะ
ก็ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้นี่หรือเปล่าวะ
แต่เจฟเธอไม่รู้เจฟไหนเนี่ยต้องเปิดรูปให้ฉันดูนะ
อ่ะเดี๋ยวเราช้ามาฟังดีกว่าไม่ได้ฟังเพลงเขานานแหละ
ใช่ ใช่ลืมไปแล้วว่าลืมยังไง
อันนี้ชื่อเพลงนะคะตอนแรกเรานึกว่ามันตอบเรา
<laughs> ใช่ไหมว่าลืมไปแล้วว่าลืมยังไง
เออไป
เออ ลืมไปแล้วหล่อเนาะอือหือสวยมาก
อันนี้เขาแบบมีค่ายปะตอนเนี้ย
เหมือนเจฟจะมีค่ายนะถ้าจำไม่ผิดอะหรือเปล่าเห็นเพื่อนพูดอยู่ว่าเหมือนมี
ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึง
ยังโคตรบีบเลยน้ำตาจะไหล
อืมปล่อยเบลอแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ
โอ้โหคือนอกจากความหล่อของเจฟอะแต่เสียงเจฟคือดีมากอะ
อืม
เพลงมันดีดไปปะวะก็คือลืมไปแล้วว่าจะลืมเธอยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
แต่คือเหมือนแบบบังเอิญมาเจอกันใช่ไหมแล้วก็เลยแบบนึกย้อนอย่างนี้ปะ
อืมสงสัย
อือหือ
อือหือโอ
แบด้
ตายแล้ว อ๋อนี่คือเรื่องในอดีต
ใช่อันนี้คือเรื่องในอดีต
ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอทำได้เพียงปล่อยเบลอ
กูว่าถ้ากูฟังคนเดียวกูน่าจะร้องไห้
น้ำตากูกำลังจะมาเศร้ามากอะ
ลองหลับตาฟังเลยกูก็จะแบบ
อืมน่ารักอะ เออ เพลงมันบีบมาท่อนฮุกคือแบบ
แต่ท่อนฮุกดีมากเลยนะ
พีฮุกก็แบบเศร้ามาก ก็คือผู้หญิง ตายเหรอ โอ้โห อื้อหือขนลุกก็ดูดิ เหมือนผู้ชาย ไม่ได้ไปเกิดปะ feel แบบ เหมือนมีชื่อเจอกันครั้งแรกแล้วก็ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นแล้วผู้หญิงก็ก็ตายแล้วก็มาเจอใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ปะ
ไม่รู้
feel เหมือนแบบ feel เหมือนเราดูซีรีส์อะใช่ไหม อือหือ
สามยุคอย่างเงี้ยเหรอ
อืมประมาณนั้นน่ะ
สาม part เลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออแบบ ในอดีตอดีตตอนนู้น แล้วเหมือนแบบมันฝังใจในผู้ชายไงแล้วแบบว่า feel แบบว่า feel อะไรผู้ชายมีเป็นเป็นอมตะอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็ คือเจอครั้งแรกแล้วก็มีเหตุการณ์เหรอผู้หญิงเสียแล้วก็ก็คือไอ้โทรศัพท์อันนั้นทำให้ได้ข้ามเวลาข้าม คือเหมือนมีโทรศัพท์อะคือเหมือนจุดเชื่อมโยงมันคือโทรศัพท์อันนั้นนะมึงแบบว่าใช้โทรศัพท์อันนั้นก็คือมาเจออะคือยังไงอะสามยุคเออสามยุคมันดู
อื ม มันเป็น feel เหมือนสาม
สาม part อะแต่แต่ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอะใช่ไหมอะใช่ใช่ปะ
สาม part แต่สามชาติเราก็ไม่ถึงกับสามชาตินะ
มันเหมือนเป็นช่วงเวลาแต่คือเหมือน feel แบบว่าผู้ชายไม่ไม่แก่เลยอะแต่แต่มันก็ต้องคือสามชาติแหละมึงเพราะว่าผู้หญิงก็เหมือนกลับมาเกิดใหม่อะคิดไปเองสรุปไม่ใช่ไม่รู้อะ
เชื่อ ไม่รู้จะเชื่อมโยงยังไงแล้วอ่ะคือที่ที่เธอพูดอ่ะก็มีความเป็นไปได้ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่แค่ไม่รู้ว่ามัน
เออ อืม มันยังไงนะ
เออมันมันมีมุมอื่นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่จุดเชื่อมโยงมันคืออีโทรศัพท์เครื่องนี้แหละ
อืม
อืมป่าหรอกเขาขายเคสโทรศัพท์จริง
หรอ
ก็เห็นบูซื้ออะเอาหรือชื่อ
หลุดชื่อเพื่อนเหรอ
ชื่อ
หลุดชื่อ
ฉันเห็นเพื่อนบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวฉันต้องสั่ง
แต่ต้องซื้อ
เออแต่ฉันไม่รู้ว่าอันนี้คือเขาขายหรือว่าเป็นเหมือนคอลเลกชันของเจฟหรือเปล่าแต่เพื่อนฉันไม่พลาดนะเพื่อนจะซื้อไปแล้วอืมฉันเห็นวิแม่มันดูอยู่ปะวะ
อ่ะก็คือเพลงอะดีเพราะเพราะมากและจริงๆอย่างที่บอกว่าเราเชื่อว่าถ้าเราฟังเองคนเดียวน่าน่าจะร้องไห้อะเพราะว่า
อืม ร้อง
ด้วยเสียงด้วยดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
โคตรจะบีบเมื่อกี้คือน้ำตารื้นเบา
บีบมาก คือดีแล้วเสียงคือแบบ the best the best มาก
ๆขนลุกอะเธอตอนที่แบบพอนั้นคือฉันก็แบบขนลุกแบบปลื้ดเลยอะ
ๆคือดีใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ไปลองฟังกันได้ค่ะเขาก็มีเพลงอื่นๆอีกเนาะจริงๆเขาเหมือนปล่อยมาหลายเพลงแล้วเราเห็นเพื่อนแชร์กันเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะแต่ว่าเราเพิ่งจะแบบเออลองหยิบมาแบบเรามาดูกันเพราะว่าเราไม่ได้ดูเขาอะนานมากถ้าถ้าเธอบอกว่าตั้งแต่
ตอนภาพแบบตัด อืม ใช่ใช่ มาฟังใช่ ใช่
Rainbow Project ก็คือนานนานโคตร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 ของโคตรนานนะ <laughs> นึกออกปะ
เกือบสิบปีได้ปะ
คือแบบมันนานมากเอาเป็นว่าใครยังไม่ได้ฟังเนาะอย่าลืมเข้าไปฟังกันเพลงดีมากๆนะคะ
ใช่เพลงเพราะ
วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย